ชุดใหญ่ได้ดีนะคะ ที่ผอ.ให้ร่วมบุญเนี่ยค่ะทั้งเซ็ต3องค์ แถมสร้อยกรอบทอง อันนี้ก็เรียกว่าพร้อมพกพุทธคุณหรือพิสูจน์พุทธคุณได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าไม่ใส่กรอบนะคะองค์พระก็จะมีพิมพ์พระประธาน ที่ผอ.จัดให้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะถึง2แบบพิมพ์ เชียงแสน หรือจะเป็นพิมพ์ลุงพุทธนะคะเป็นพิมพ์พระประธานได้ งดงามและหายากถ้าไม่ได้ใส่กรอบก็จะอยู่ แบบด้านล่างเห็นไหมอันนี้ได้ อันนี้เจดีเจ๊แจ๋วเล่นกันราคาสูงมาก อันนี้เป็นพิมพ์พระประธานพิมพ์ใหญ่ ลุงพุทธนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะเรามาดู3องค์ แล้วก็พอใส่สร้อยใส่ กรอบก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ เป็นพระที่บอกได้เลยค่ะว่าเป็นมงคลกับผู้ที่ได้สวมใส่และครอบครอง ใหญ่ได้ดีไม่ได้มีใครมีกันง่ายๆนะคะ แล้วก็ผอ.ก็ยังให้อีกอยู่ประมาณอีก10กว่าชุดก็หมดแล้วชุดที่ตั้งไว้50ชุดนะคะ ชุดใหญ่ได้ดี พิมพ์ใหญ่พิมพ์พระประธานเปรียบเสมือน ความยิ่งใหญ่ มหาอำนาจ และรากฐานแห่งความมั่นคง เส้นได้ทำอะไรก็ได้ทำอะไรก็สำเร็จ พิมพ์เจดีทำอะไรก็ดีนะคะ3องค์ค่ะพร้อมสร้อย พิสูจน์พุทธคุณได้เลย 5,000 บาทค่ะ